โหพี่แปนมัวแต่เดินไปไหนมาคะรถเข้าใหม่ของเราสวยแปลกตาขนาดนี้
ก็เดินมาหานี่ไงครับ พาดูหน่อยซิไหนว่าสวยขนาดไหนครับเนี่ย
และนี่ก็คือรถเข้าใหม่ของเราวันนี้ค่ะ Mercedes-Benz C350e Estate AMG เป็นไงคะพี่แปนสวยแปลกตาถูกใจไหมคะ
สวยมากๆนะครับ มาพร้อมกับสีพิเศษนะครับ Diamond Silver นะครับสองอารมณ์ในคันเดียวนะครับ เวลาอยู่ในร่มนะครับ สีออกจะออกฟ้านวลๆนะครับ สบายตานะครับ เวลาอยู่กลางแดดกลางแจ้งกลางถนนครับ สีจะออกเป็นบรอนซ์เงินนะครับ สวยหรูหราสมราคาจริงๆนะครับน้องการ์ตูน
ใช่แล้วค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ เขาก็เป็น C Class ค่ะ แต่ว่าเป็นรุ่น Estate นะคะคำว่า
ใช่
Estate นั่นก็คือรุ่นแวนนั่นเองค่ะ ช่วงล่างของเขานะคะ หรือว่าด้านท้ายจะมีขนาดที่ยาวกว่ารถซีดานทั่วไป จุดประสงค์นั่นก็คือ
จุดประสงค์ก็คือนะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบรถไซส์ขนาดไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับคันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยครับเวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือว่าไปช้อปปิ้งอยากซื้อของบรรทุกของเยอะๆเนี่ยตัวเนี้ยพื้นที่สัมภาระด้านหลังเนี่ยจะกว้างกว่าตัวซีดานนั่นเองนะครับน้องการ์ตูน
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เหมาะกับสาวๆนะคะ ใครช้อปปิ้งเยอะๆ ข้างหลังใส่ของได้กว้างมากเลยค่ะ
ใช่แล้วครับเหมาะกับรถครอบครัวด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับคันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่เป็นระบบ Plug-in Hybrid สุดประหยัดของเขานั่นเอง
ใช่ค่ะ คันนี้มาถึง 3 ระบบด้วยกันนะคะ ทั้งระบบเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ระบบ Plug-in แล้วก็ไฮบริดเรียกได้ว่าประหยัดน้ำมันแบบที่สุดแล้วค่ะ
ใช่แล้วครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินนะครับแรงม้าเนี่ยถึง 279 แรงม้านะครับเบนซินเทอร์โบ 2,000 ซีซีนะครับระบบ plug-in ของเขานะครับสามารถวิ่งได้เกือบ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับในการชาร์จ 1 ครั้งนะครับความเร็วสูงสุดอยู่ที่
ค่ะ
130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ระบบไฮบริดนะคะ ช่วยให้ประหยัดน้ำมันมากแบบมากที่สุดเลยค่ะ คันนี้นะคะ คุ้มค่าทั้งราคาแล้วก็การประหยัดเชื้อเพลิงนะคะ แถมยังจอดนะคะในห้างสรรพสินค้าที่มีจุดชาร์จได้ด้วย เรียกได้ว่าไม่ต้องวนหาที่จอดรถแล้วนะ
ใช่แล้วครับ และคันนี้นะครับมาพร้อมกับตัว Top Option นะครับก็คือชุดแต่ง AMG Package นั่นเองนะครับ มาถ้วยที่ไฟหน้าของเขาที่เป็นระบบ
ใช่ค่ะ
LED Intelligent Light System นะครับล้อแม็กมาพร้อมกับล้อแม็กขนาดถึง 19 นิ้วด้วยกันนะครับ และสำหรับใครนะครับที่สนใจข้อมูลรถคันนี้แบบละเอียดนะครับ สามารถสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่มุมขวาด้านล่างได้เลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ รถคันนี้ประหยัดสุดๆเลยนะคะ และจุดเด่นอีกหนึ่งอย่างของคันนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ดีไซน์ด้านในนะคะ มีความโปร่งโอ่งโถงมากๆค่ะ แถมด้านหลังนะคะ นี่นั่งให้ดู นั่งสบายมากๆกว่ารถซีดานทั่วไปแบบมันดูกว้างมากเลยนะคะพี่แปน
ใช่แล้วครับเหมาะกับการใช้งานแบบครอบครัวนะครับหรือว่า สาวๆที่ชอบช้อปปิ้งนะครับต้องห้ามพลาดคันนี้กันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
และดีไซน์ด้านในของเขานะครับตัว C-Class นะครับจุดเด่นของเขาก็คือดีไซน์ด้านในนั่นเองนะครับที่มีความทันสมัยเนาะ
Yes.
ใช่
และการใช้งานต่างๆนะครับปุ่มฟังก์ชันการใช้งานก็วางจัดมาได้แบบออกแบบได้ใช้งานง่ายนั่นเองนะครับผม
ใช่ค่ะ คอนโซลด้านหน้าของเขานะคะ จะเป็นสีดำเงาสวยค่ะ เป็นลาย Black Piano นะคะ
ครับ
รับกับตัวเบาะรถสีดำที่ดูแลรักษาง่ายแล้วคันนี้นะคะ ก็ยังเนียบกริบทุกจุดด้วยนะคะพี่แปน
แน่นอนสิครับเพราะว่าเลขไมล์เขาคันนี้นะครับไม่เยอะเลยนะครับเพียงแค่ 39,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับน้องการ์ตูน
อืม มีหน้าล่ะคะรถถึงสวยยังได้กลิ่นใหม่อยู่เลยค่ะ ว่าแต่คันนี้นะคะที่บอกไปตั้งแต่ต้นรายการว่าเขาขับเคลื่อนด้วยระบบถึง3อย่างมีอะไรบ้างพี่แปน
ใช่ ก็คือเป็นเครื่องยนต์นะครับก็มีระบบไฮบริดนั่นเองนะครับหรือว่า e-mode นะครับก็คือใช้ไฟฟ้าวิ่งอย่างเดียวนะครับ
อืมค่ะ
e-save นะครับตัวระบบก็จะคำนวณนะครับให้ใช้พลังงานแบตเตอรี่ที่น้อยที่สุดนั่นเองนะครับหรือว่า e-charge นะครับก็คือใช้เครื่องยนต์อย่างเดียวนะครับหน้าจอของคันนี้นะครับก็จะเป็นหน้าจอแบบที่สามารถต่อเชื่อมต่อบลูทูธอะไรได้ปกติเลยนะครับและยังสามารถมีตัวกล้อง
อืม
surrounding ด้วยนะครับก็คือกล้องรอบคันนั่นเองครับน้องการ์ตูน
เรียกได้ว่าฟังก์ชันครบจริงๆเลยค่ะ แล้วก็ยังมีช่วงล่างนะคะ เป็นแบบ Air Suspension ค่ะ แล้วเขาก็สามารถยกตัวรถนะคะ ให้สูงหรือว่าให้ต่ำเหมาะกับสภาพพื้นถนนบ้านเราได้ด้วยนะคะ
กับรถคันนี้นะครับ C350e Plug-in Hybrid รุ่น Estate นะครับกับรถปี 2016 เลขไมล์น้อยมากๆนะครับเพียง 39,000 กิโลและราคาที่ BNK ตั้งไว้นะครับถูกสุดๆนะครับเพียงแค่ 1,790,000 บาทเท่านั้นเองครับ
หูราคาถูกมากจริงๆค่ะ
รถ Estate หายากสุดๆกับสีพิเศษ 2 อารมณ์ในคันเดียวเลยนะครับ
ราคาก็สุดถูกด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมจะซื้อรถเบนซ์มือสองทุกครั้ง
ต้องมีศูนย์บริการหลังการขายเท่านั้นนะครับ
ต้องมีศูนย์บริการหลังการขายเท่านั้นนะคะ วันนี้เราทั้งสองคนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับ